สถานการณ์การเมืองของเมืองไทยปัจจุบัน เป็นการแบ่งค่ายแบ่งฝ่ายแบ่งความคิดเห็น ของพรรคการเมืองนักการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวการเมือง ถือฝ่ายถือเราอย่างชัดเจน ถ้า นักการเมืองพรรคการเมืองใดไม่คิดแบบพรรคก้าวไกล จะเป็นพรรคล้าหลัง พรรคก้าวไกลก็พยายามประดิษฐ์วาทกรรม มาโยนให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับตน ว่าเป็นคนล้าหลังเป็นคนฉุดกระชากเป็นคนไม่เปิดโลกกว้างอะไรทำนองนั้น แม้กระทั่งคุณชัยธวัฒน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมา พูด ได้ใจความว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเคลื่อนไหวเพื่อพาทักษิณกลับประเทศไทยเท่านั้นเอง เมื่อสายตา ใส่แว่นตาแบบสั้นๆแบบนี้ คุณทักษิณชินวัตรท่านกลับประเทศไทยก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลนะครับ กลับมาในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในเมื่อก้าวไม่พ้นคุณทักษิณชินวัตร การต่อสู้ในทางการเมืองจะเป็นเช่นไรครับในอนาคต น่าเป็นห่วง ฝ่ายหนึ่งซ้ายสุดโต่ง พยายามประดิษฐ์วาทกรรมเป็นมาร์กซิส เป็นอะไรทำนองนั้นถ้าเป็นรัฐบาลแล้วสถานการณ์จะไม่เป็นอย่างนี้ แต่เมื่อเขาให้สิทธิ์ให้โอกาสจัดตั้งรัฐบาลไม่มีปัญญาในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมาเห่ามาหอนให้เพื่อนฝูงในตอนหลังโยนบาปต่างๆนานาการเมืองไปลำบากครับ โอกาสที่จับไม้จับมือกันในอนาคตมันก็ยากลำบากแสนเข็ญ ผมเองอยากให้ทุกฝ่าย คิดว่าระบบรัฐสภาประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร ตัวหลักสำคัญอุปสรรคที่ทุกฝ่ายต้องแก้ไขคือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติขึ้นมาเพื่อไม่ต้องการให้มีการแก้ไข เดี๋ยวนี้ทุกฝ่ายน่าจะจับไม้จับมือหาวิธีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญให้มีการร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ผลประโยชน์มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ผมคิดว่าการเมืองยังมีโอกาสที่จับไม้จับมือกันในอนาคตได้ ผมเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงโดยเฉพาะพรรคที่คิดว่าตนเองเป็นพรรครุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่หรือว่าความคิดใหม่ไม่ใช่อายุนะครับอยู่ที่ความคิดว่าคุณหาเพื่อนหาพ้องหา เพื่อนฝูงแนวร่วมในการที่จะเดินทางไปสู่อนาคตของประเทศไทยได้อย่างไรเพราะประเทศไทยคิดไม่เหมือนกันครับสมัยก่อนมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมีสังคมนิยมแห่งประเทศไทยมีแนวร่วมสังคมนิยมมีพรรคพลังใหม่คิดเหมือนกันแต่ไม่คล้ายกันแต่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันมีอะไรแตกต่างกันเยอะแยะอย่าคิดเอาแต่ใจตนเอง ให้คิดว่าคนอื่นแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเพื่อจะเดินไปสู่แนวทางในการที่พวกเรามุ่งหมายไว้นั่นคือ ให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตย อย่าโจมตีทุกอย่างในสิ่งที่ตนเองทำไม่ได้ ในตนเองในสิ่งที่ตนเองคัดค้านถ้าไม่เป็นไปตามที่ตนเองคิดไว้เป็นการล้าหลังนั่นแหละคนพูดเองนะเป็นความล้าหลังไม่เอาประวัติศาสตร์ในการต่อสู้ในอดีตมารับใช้ปัจจุบันเลยผมให้สตินะครับผมไม่ได้หมายถึงใครแต่ถ้าหมายถึงใครก็รับไปเต็มๆเลยครับขอบคุณครับ